สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะลาวรอบดึกนะครับ เมื่อวานนี้หลุดไหม ออกห้าสองเจ็ดหกเจ็ดอ่ะ ห้าสองเจ็ดหกเจ็ดอืม ไม่มีเลยให้สี่ห้าหก ให้สี่ห้าหกแต่หกเป็นตัวรองนะ ไม่รู้ได้ลงหรือเปล่าไม่รู้หกเจ็ดหกเจ็ด อืมครับ ครับอ่ะวันนี้สู้ๆกันต่อนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามาชมกันเลยนะอืม ลาว วี ไอ พี เนาะวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาว วี ไอ พี เด่น แปดเก้าศูนย์เน้นที่เก้ากับศูนย์นะ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าสองศูนย์สอง เก้าสามศูนย์สามเก้าสี่ศูนย์สี่นะครับอืม เก้าสี่ศูนย์สี่นะ เราเน้นที่หนึ่งกับสองนะหนึ่งกับสองตรงนี้นะครับ ฟันธงที่ ฟันธงที่เก้านะครับ เก้านะครับ เก้าสาม เก้าสี่ อ่าครับ อืม ครับตรงนี้เลยนะครับ อ่าจดเอานะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับจดเอานะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้านะครับ เน้นที่หนึ่งกับสองด้วยนะใครชอบหนึ่งกับสองก็เอาหนึ่งกับสองไปรูดไปวิ่งได้นะครับเผื่อมันไม่มาคู่กันกับแปดเก้าศูนย์นะ รูดวิ่งนักรูดก็รูดที่เก้าเป็นหลักเลยนะครับเก้าใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ อ่าครับอ่ะเดี๋ยวมาดู นี่เลย เราเน้นที่เก้านะเก้าตรงนี้ ครับตรงนี้นะครับ อืมครับ ครับ อืม ครับตรงนี้นะครับ ออกสามทุ่มครึ่งนะสามทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับคือลุมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับ ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ